สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันนะครับ ประจำวันที่ สองกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ ก็คือวันที่ สอง และยังเดือน สอง ด้วยนะครับ โอ้โห อะไรจะเป๊ะขนาดนี้นะครับผมก็วันนี้วิเคราะห์แค่สองคู่พอ <laughs> ล้อเล่น มากกว่าสองสิครับ มากกว่าสอง เริ่มจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเลยครับ ก็อาร์เซนอลเจอกับแมนซิตี้คืนนี้เดือดเดือดเนื้อเนื้อเน้นเน้น นะครับอาร์เซนอลแมนซิตี้อาร์เซนอลเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า สเต็ปจัดไปที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะไม่แพ้อาร์เซนอล นะครับอย่างน้อยๆเขาจะเสมอได้ดีไม่ดีจะบุกไปชนะอาร์เซนอลเลยนะครับซื้อสองมุมเชียร์เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมเจ้าถิ่นปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับมาระบบ สี่ สาม สามครับมีดาบิดรายาเป็นโกนะครับกองหลังมียูเลียนทิมเบอร์นะครับวิลเลียมซาลิบากาเบรียลมากันเยสแล้วก็ไมเลสลูวิสเคลลี่นะครับ เป็นตัวที่คาดว่าจะลงสนามนะ ไม่ใช่อาจจะไม่ร้อยไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เป็นการคาดการณ์ไว้ก่อน นะครับผมแล้วก็กองหลังมีมาร์ตินโอเดกาดโตมัสปาเตนะครับดีแคลนไรท์นะครับแล้วก็อีธานเอ็นวานเนรีไคฮาวเวสแล้วก็เลโอโดทอสซาส่วนฝั่งของทีมเยือนครับ ซิตี้นะครับในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับมีเอเดสันโมราเอสนะครับเป็นโกนะครับแล้วก็มีมาเทอุสนูเนสจอห์นสโตนนะครับมานูเอลอาคันจี้นะครับ แล้วก็ยอสโกกวาดิโอนนะครับมาเตโอโควาซิตฟิลโฟเดนแบนโดซิลวาเควินเดบรอยโอมามามุสนะครับย้ายมาจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ แล้วก็หน้าเป้าใช้เออร์ลิงเบราฮาแลนด์ ส่วนทางฝั่งของเกาโชเซเรอานะครับยูเวนตุสเอมโปลี นะครับยูเว่เจอเอมโปลียูเว่เจอเอมโปลียูเว่เหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า สเต็ปชี้ที่เอมโปลีครับแพ้แค่ หนึ่งประตูเท่านั้นโดนเฉือนเท่านั้นไม่ไม่ได้แพ้เกินสองไม่ชนะเกินหนึ่งลูกไม่แพ้สองลูกขึ้นไปจัดไปที่เอมโปลีครับซื้อสามมุมแพ้เฉือนเฉือนบุกเสมอยูเว่ได้บุกชนะยูเว่ก็ได้นะครับซื้อสามมุมเชียร์เอมโปลีครับ พูดกันนิดๆหน่อยๆพอเพราะว่า ผมมองแล้วยังไงยูเว่ก็ชนะแน่ๆอยู่แล้วแหละแต่เรื่องของเรื่องคือ จะ ยิงขาด เกินหนึ่งดอก หรือไม่เท่านั้นเองนะครับจะชนะ สองศูนย์ หรือชนะแค่ หนึ่งศูนย์ หรือชนะแค่ สองหนึ่ง หรืออาจจะหลุดเสมอหรืออะไรเนี่ยหรือจะแพ้คาบ้านเลยเนี่ย แค่นั้นเองดูแค่นี้เองครับแต่แต่โอกาสชนะมีมากกว่าเอมโปลีแน่นอน ส่วนทางฝั่งของฟิออเจอกับเจนัวนะครับฟิออเรนติน่าเล่นในบ้านเจอกับเจนัวเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า สเต็ปนะครับฟิออเหนือกว่านะครับ ผมว่าเบียดชนะได้อย่างน้อยๆ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง ต้องได้ชี้ไปที่ม่วงหมางการ ฟิออเรนติน่าครับ แล้วก็ เอ ซี มิลานกับอินเตอร์มิลาน มิลานกับอินเตอร์นะครับดาร์บี้เดลล่ามาดอนนีนานะครับเล่นที่ซานซิโร่ก็คือ อ่าเป็นสองทีมเนี้ยเป็นเจ้าบ้านสนามเดียวกันแต่มิลานเรียกแค่ซานซิโร่อินเตอร์เรียกซานซิโร่ก็ได้ เรียกจูเซเป้เมอาซ่าก็ได้เป็นแบบเหมือนกันให้เกียรติอ่านักเตะในตำนานของสโมสรตัวเอง นะครับมิลานไม่เรียกครับเพราะจูเซเป้เมอาซ่าไม่เคยเล่นในเอซีมิลาน นะครับจะเรียกเฉพาะทางอินเตอร์เท่านั้น นะครับแต่ว่าถือว่าเป็นเจ้าบ้านสนามเดียวกันและเกมนี้มิลานได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าบ้านครับ แต่อินเตอร์เหนือกว่า ศูนย์จุดห้า สเต็ป อันตรายอันตราย นะครับคู่นี้ นะครับคิดว่างูใหญ่น่าจะเถือได้จะเฉือนแบบบุดหวิดซึ่งอันตรายมากๆนะพอเลือกงูใหญ่ทีไรบรรลัยทุกที <laughs> แต่แต่ส่วนใหญ่แต่ว่าล่าสุดบุกชนะเวเนเซียแค่หนึ่งศูนย์นี่ได้อยู่นะเพราะว่าคิดว่ายิงไม่ขาดจริงแล้วเขาก็ยิงไม่ขาดจริงๆวันนั้นอินเตอร์เหนือกว่าเวเนเซียมันลูกกว่า โอ้โหไม่ไม่เพราะว่าเราคิดว่าเยือนเวเนเซียยากไงชนะได้ก็เก่งแล้วก็ชนะแค่หนึ่งศูนย์จริงๆแต่เกมนี้ผมว่าถ้า อินเตอร์ไม่เอาเกมนี้โอกาสไม่ได้แชมป์สูงมากน่าจะเป็นนาโปลีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าจะมีทีมที่จะไปเบียดแย่งแชมป์กันจริงตอนนี้ดูแล้วอินเตอร์น่าจะมีสิทธิ์มากกว่านะครับ ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะสนามของสองทีมเจ้าถิ่น ในฐานะเจ้าถิ่นในสิทธิ์ในการเป็นเจ้าบ้านนะครับปีศาจแดงดำเอซีมิลาน รอสโซเนรี่นะครับแดงไงรอสโซแดงเนรี่ดำ นะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งครับมีไม้ไมยองเป็นผู้รักษาประตูกองหลังมีไควอลเกอร์ไควอลเกอร์ย้ายไปเอซีมิลานแล้วนะครับ ฟิคโยโทโมริสตาฮินยาพาบโลวิช ทีโอเอนันเดส อิซาเบลเบนาเซอร์หรือถ้าถ้าเขียนจะเขียนว่าเป็นเบนาเซอร์แต่ถ้าเรียกจริงก็เรียกเบนาแซ นะครับแล้วก็ ยูนุสมูซาราฟาเอลเลอาทิยานี่ไรเดอร์คริสเตียนพูลิสิตแล้วก็แทมมี่อบราฮัม นะครับส่วนฝั่งของงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับ เนรัสซูรี่เนโรกาซูรี่นะครับเนรัสซูรี่ เนรี่อาซูรี่ก็ได้นะครับดำกับน้ำเงิน มาในระบบ สาม ห้า สอง มียานซอมเมอร์เป็นผู้รักษาประตูกองหลังมีเบนจามินปาวาสเตฟานเดอร์ไฟอเลสซานโดบัสโตนีกองกลางมีเดเซดุมฟริสนิโคโลบาเรล่าคริสเตียนอัสลานีเฮนริกมังคิตยาแล้วก็เฟเดริโกดิมาโกหน้าคู่ใช้ลอตโตโรเมติเนสกับมาคุตตูรามโหตัวปึ๊กเหมือนกันนะ โอเคสนุกแน่ครับดาร์บี้เดล่ามาดอนีนา มิลานกับอินเตอร์นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็น่าสนใจครับโรม่ากับนาโปลีคลาวดิโอรานิเอรี่กับอันโตนิโอคอนเต้นะครับผมโอ้โหแบบเขาเรียกว่าเหมือนรุ่นรุ่นลุงเจอกับรุ่นหลานนิดนึงอ่ะ มันอาจจะไม่รุ่นหลานเป็นรุ่นลูกแหละ รุ่นพ่อเจอรุ่นลูกอะไรเงี้ยอืมอืมโอ้ป่าก็แก่แล้วตอนนี้รานิเอรี่นะครับตอนนี้ผลงานดีครับโรม่า ชนะใครดอกบ้านไม่เป็นก็ชนะแล้วนะครับ ไม่ธรรมดา นะครับแล้วก็ล่าสุดชนะแฟรงก์เฟิร์ตด้วยในยูโรปาลีกเพราะฉะนั้นเกมนี้มั่นใจมากๆนะแต่นาโปลีเหนือกว่า <laughs> นะครับผม ศูนย์จุดสองห้า สเต็ป ผมว่านาโปลีมีสิทธิ์บุกชนะโรม่าเลยนะเพราะฉะนั้นอาจจะข้ามกำแพง เสมอเสมอแบบนี้ไปได้ นะครับ ถ้าแต่ถ้าเสมอจริงไม่ได้มันเหมือนจริงหูขาดนั้นต้องบุกชนะเลยชีวิตนาโปลีดีกว่า นะครับ ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของสองทีมเจ้าถิ่นโรม่านะครับโอ้บิ๊กแมตช์เหมือนกันนะคู่นี้เพราะว่าเป็นทีมใหญ่ทั้งสองทีมเจอกันเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่เลย นี่ไมค์สวิล่าเป็นโกนะครับสามห้าสองนะครับแล้วก็กองหลังมีจาลูก้ามันชินี่มัตฮุมเมลนะครับย้ายไปอยู่โรม่าแล้วนะครับ โอบิเต็กแอนดิก้าแล้วก็มีอเล็กซิสซาเลเมเกอร์นะครับอดีตเด็กมิลานนะครับผมตอนนี้มาอยู่กับโรม่าแล้วนะครับแล้วก็ไบอันคิตันเต้มานูโคเน่นิโคโลปิโตลี่อังเจลินโยแล้วก็อาเตมต็อบบิกแล้วก็ปาโลดีบาร่า ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนาโปลีอัสซูรานะครับสีฟ้านะครับเป็นเจ้าถิ่น อ่าโรม่าเหลืองแดงใช่ไหมเขาเรียกว่าจัลโลลอสโซจัลโลลอสซี่อ่าจัลโลก็เหลืองไง yellow giallo อะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับนาโปลีสี่สามสามนะครับของคอนเต้ มีอเล็กซ์เมเลตนะครับโจวานนี่ดิลอเรนโซอาเมียรามานีฮวนเคซุสเลโอโดสเบนาโซล่าฟอง ฟองออกกิซ่า ของซาโบออกกิซ่าเออเออ ใช่แล้วก็ซาลิสลับโรบอตกาสกอตแม็กโทมิเน่นะครับมาเตโอโปลิตาโนเมโลเบลูลูคาคูแล้วก็ดาวิดเนเลสนะครับอดีตนักเตะของอาแจ็คนั่นเองนะครับดาวิดเนเลส แล้วก็ลาลิกาสเปนครับบาซ่าอาราเบสก็คือเรอัลมาดริดพ่ายไปศูนย์หนึ่งเกมนี้บาซ่ามีสิทธิ์ ทำคะแนนขยับเข้ามาใกล้ทางราชาชุดขาวแล้วนะครับผมเกมนี้เล่นได้มาเจออาราเบสด้วยและบาซ่าเหนือกว่าสองสเต็ปถ้วนก็ต้องบาร์เซโลนาแหละครับเตรียมโอ้โหถล่ม ไล่ถล่มอาราเบสได้เลยเกมนี้ดูแล้วบาร์เซโลนาได้หนึ่งแน่ดอสองอาจจะมี ถ้าสามก็เฮสนั่นเลยนะครับ มีสิทธิ์มีสิทธิ์แต่สองแค่เจ้านะ <laughs> โอ้โห แล้วผมว่าอาราเบสไม่มีอะไรแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นบาร์ซ่าใส่เต็มได้เลยเกมนี้ นะครับแล้วก็ อ่า ลาลิก้าสเปนออกคู่เดียวแล้วกันนะครับบาร์ซ่าอาราเบสนะครับ หรือเอาอีกคู่หนึ่ง เบติสบินเบาอ่ะเออเบติสบินเบาน่าสนใจ เพราะว่าเบติสก็ฟอร์มดีบินเบาก็ฟอร์มดีเหมือนกันเอาแล้วฟอร์มดีเจอกันอย่างนี้ก็สนุก บินเบาเหนือกว่าเพราะฉะนั้นเบติส เหนื่อย เขาให้บินเบามาต่อเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน แต่เบติสเจอบินเบาแล้วถ้าเบติสเล่นในบ้านส่วนใหญ่ไม่ค่อยแพ้เพราะฉะนั้นจัดไปที่ ทีมสีเขียวครับเบติส ฝั่งสีแดงบินเบาน่าจะได้แค่เสมอ แล้วก็ ลาลิก้าสเปนเอ้ยไม่ใช่ขอไปบูเดสลีกาเยอรมันสองคู่นะครับ แฟรงก์เฟิร์ตกับโวล์ฟบวก แฟรงก์เฟิร์ตเสียโอมามามุดไปให้แมนซิตี้แล้วแล้วยังจะมีเรี่ยวมีแรงไปเจอกับโวล์ฟบวกไหมนะครับเพราะว่าขายตัวสำคัญออกไปด้วย นะครับ เดี๋ยวก็โวล์ฟบวกแค่ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นจัดไปที่โวล์ฟบวกครับดูแล้วไม่แพ้แน่นอน นะครับ แล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเจอกับฮอฟเฟนไฮม์เกมนี้ครับเน้นเน้นเป็นทีมที่เล่นเกมรุกทั้งคู่เพราะฉะนั้นดูแล้วน่าจะสกอร์สูง นะครับน่าจะยิงกันเยอะและเลเวอร์คูเซ่นเหนือกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า สเต็ปอันตรายมากๆไม่อยากให้เสี่ยงเลยนะครับผมว่าเลเวอร์ชนะคงจะหืดอาจจะ สามสอง อะไรเงี้ย นะเพราะฉะนั้นจัดไปที่ฮอฟเฟนไฮม์ดีกว่าแพ้ไม่ถึงสองประตู นะครับ ไม่ถึงสองอย่างมากแค่หนึ่งดีไม่ดีบุกเสมอดีไม่ดีพลิกล็อกบุกชนะเลเวอร์เอาไปกันใหญ่เลย นะครับ แต่แต่ผมเชื่อว่ายิงกันแหลกแน่นอนเพราะว่าปกติคู่นี้เจอกันสกอร์จะเยอะๆ อืม นะครับ จัดไปที่เจ้าถิ่นก่อนนะครับในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับทีมที่มีสิงโตเป็นมัสคอตนะครับชื่อว่าไบอันเล่นที่ไบอารีนานะครับไบอารีนามัสคอตอะไรชื่อไบอันถูกไหม อ่า สามสี่สองหนึ่งของชาบีอลอนโซนะครับมีลูคัสฮราเดกกี้นะครับ เป็นผู้รักษาประตูกองหลังมีเอ็ดมอนด์ทัปโซบาโยนาธานตาเปียโรฮิงคาปี้นะครับแล้วก็เชลมี่ฟิมปงเกนิชชาก้าเอสเกียลปาลาซิออสเอสกิมาโดอเล็กซ์กาเซียโฟเรียนเวียตแล้วก็แพทริกชิกโอ้โหตัวเก่ง โอ้ถ้าจะยกชุดเลยนะครับส่วนฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์ครับทีมเยือนครับ สีน้ำเงินมาเลยนะครับมาระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับ ไม่ได้ใช้โอลิเวอร์บาบันครับเจ็บเปลี่ยนมาเป็นลูก้าฟิลิปนะครับเป็นโกนะครับ แล้วก็มีวันลองแปงชองเด้ อาตูซาเวสเควินอโปคูมานะครับแล้วก็ดาวิดยูราเซกอันตอนสตั๊กฟินเบเกอร์อดัมฮาโลเซกอังเดรคามาลิสทอมบิซอฟแล้วก็ เอเลนซานยาดิมซี่นะครับชื่อไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่คือคิดว่าเลเวอร์จะมีสิทธิ์ชนะแต่อาจจะชนะขาดยากสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าฮอฟเฟนไฮม์นี่เป็นทีมที่ค่อนข้างจะมีหืออยู่เหมือนกันวันไหนโดนโดนแหลกเลย นะครับเละเป็นโจ๊กเลยวันไหนเก่งเก่งเลยโอ้โหแบบเขาเรียกว่าสู้ได้แบบไม่น่าเชื่อนะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศส โอ้โห คู่ไหนดีครับเนี่ยเอาคู่เดียวแล้วกันมาร์เซยกับลียงโอลิมปิกทั้งคู่เลยโอลิมปิกมาร์เซยกับโอลิมปิกลียงนะครับ เกมนี้เล่นในสตาร์ทเวโลโดรมนะครับบ้านของ โอ เอ็ม นะครับมาร์เซยเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ช่วงหลังๆมามาร์เซยเจอลียงมักจะทำได้ดี นะครับ น่าจะเป็นทางมาร์เซยที่จะเบียดชนะลียงได้ นะครับอันนี้ยังไม่ถือว่าเกะเข้ากระดูกเท่าไหร่ลองเอามาร์เซยไปเจอเปแอสเชดิ มันกว่านี้อีกเพราะว่าเป็นเลอคลาสสิกเลยนะครับเกียร์กันโอ้โหยังอะไร นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฮอลแลนด์นะครับ <coughs> ขออะไรครับ วิลเลียมทเวเจออาร์เซนอักมา ถูกจับสลักไปเจอกับกาลาตาสลายนะครับในยูโรปาลีกโอ้โหใช้ได้เดี๋ยวถ้าไปบ้านกาลานะถ้าเล่นในบ้านตัวเองยังพอไหวเพราะกาลานอกบ้านห่วย ขนาดเป็นอาแจกยังแพ้ สองหนึ่ง ให้อาแจกเลยนะสำหรับกาลาตาสลาย เพราะฉะนั้นเกมนี้อาร์เซนอักมาเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเหนือกว่าแค่ ศูนย์จุดห้า ชี้ไปที่ อ่าอาร์เซนอักมาจะบุกชนะวิลเลียมทเว แล้วก็ อาแจกกับเฟเยนูร์ดครับคู่นี้มันแน่ๆเพราะว่าเป็นทีมใหญ่เจอกันเองและเป็นทีมที่แย่งพื้นที่ยุโรปด้วยกันและอาแจกมีดีกรีถึงขั้นจะลุ้นแชมป์ด้วย นะครับ เฟเยนูร์ดนี่เหนื่อยหน่อย ตามหลัง พี เอส วี ถึงสิบสี่แต้มอาแจกตามแค่ห้า โอเค ประมาณนะเป็นการประมาณการนะครับอาจจะมีการอาจจะมีการเหลื่อมล้ำนิดนึงที่ พี เอส วี เตะแล้วหรือว่าเป็นของโปรแกรมตั้งแต่แบบวันศุกร์ที่ยังไม่เริ่มสุดสัปดาห์นี้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ เอาเป็นว่าสถานการณ์น่ะถือว่าเฟนูร์ดแย่งให้พื้นที่ยุโรปแต่อาแจกมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์อยู่ แล้วพื้นที่ยุโรปก็ยังได้ด้วย นะครับ อาแจกเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า อันตรายครับมีสิทธิ์หลุดเสมอเฟนูร์ดชี้ไปที่เฟนูร์ดดีกว่า เพราะว่าถ้าเกมแบบ สูสีขนาดนี้แล้วเลทมาอย่างนี้นี่ผมว่าสกอร์สุดท้ายจะเบียด โอกาสหลุดโดนตีเสมอสูง ถ้าเสมอมาก็เจ๊งถ้าแต่อยู่ฝั่งทีมที่เหนือกว่านะ แต่ถ้ามันเกิดสมมติว่า อ่าอยู่ฝั่งแบบทีมที่ ออกได้สองมุมสามมุมอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังสบายใจขึ้นมาได้บ้าง นะครับ ผมคิดว่าเฟนูร์ดปลอดภัยกว่าเล็กน้อย ส่วนสกอตติชพรีเมียร์เป็นทีมจาก อ่าลีกสกอตก็เป็นเซลติกกับเรนเจอร์ทั้งคู่นะครับที่จะเตะกันในค่ำคืนวันนี้แต่ไม่เจอกันเองนะครับ เซลติกไปเยือนมาเธอร์เวลเรนเจอร์เล่นในบ้านเจอลอสเคาน์ตี้ เซลติกไปเยือนมาเธอร์เวลเหนือกว่าสองดอกเน้นๆผมว่าชนะสองดอกพอดีรอลุ้นดอกสามชี้ไปที่เซลติกแล้วกัน ผมว่า ลองลองอยู่ฝั่งม้าลายเขียวขาวเอาแล้วกันนะ ผมว่าสองเขาได้ แต่สามหรือเปล่าไม่รู้นะลองดูแล้วกันสองก็ต้องมีแน่นอนสองศูนย์เลยอ่ะไม่ใช่สองหนึ่งแหมมาสองหนึ่งไม่เอาไม่เอาอันนั้นมาเทอร์เวลไปเลย นะครับตอนนั้นต้องเซลติก แล้วก็เรนเจอร์กับลอสเคาน์ตี้ เรนเจอร์ลอสเคาน์ตี้เรนเจอร์เหนือกว่าลอสเคาน์ตี้ สองจุดสองห้า ก็ต้องเรนเจอร์ครับจะถล่มลอสเคาน์ตี้ ก็ต้องถล่มเลยเพราะว่าสองลูกไม่ได้ด้วยต้องสาม คือสูงพอกันสองกับ สองจุดสองห้า นี่ถือว่าพอกันเพราะนั้นคือเมื่อต้องยิงให้ได้สามทั้งคู่ สามศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าสอง สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง หกสอง อะไรอย่างนี้ต้องประมาณนี้ ไปเลยต้องแบบถล่มเลยนะครับเท่านั้น นะครับเหนื่อยแน่ๆนะครับ เอาหมดแล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมแล้วมาพบกันใหม่โอกาสหน้า อ๋อถ้าให้เดาอีกสองคู่เหรอ มีคนแบบขอมาไก่กับผี เบรนท์ฟอร์ดสเปอร์ผมว่าเสมอ สองสอง แมนยูพอเสมอพาเลซ ศูนย์ศูนย์ แล้วกันเสมอคู่เลย นะครับ ใช่ใช่ ผมว่าน่าจะหืดหืดอ่ะ คือสกอร์จะเบียดทั้งคู่ทั้งเบรนท์ฟอร์ดสเปอร์เพราะว่าสเปอร์เองยิงเขาได้เหลือเกมแล้วก็เสียได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเบรนท์ฟอร์ดยังพอมีทีเด็ดอาจจะ หยุดยั้งความ เกมรุกที่ร้อนแรงของสเปอร์อยู่ได้ได้อยู่บ้าง นะครับ และเบรนท์ฟอร์ดเหนือกว่าอ๋อสเปอร์อยู่ดีใช่เพราะผมคิดว่าเสมอ อืม ใช่สองสองนี่แหละยิงกันแหลกเลยเกมเกมรับรั่ว <laughs> อุ้ยเกมรุกมีทีเด็ดพอกันแล้วเกมรับรั่วพอกันครับ ส่วนฝั่งแมนยูพาเลซจะหนืดๆหน่อยเกมนี้และแมนยูเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ผมว่าอาจจะเจ้ากันก็ได้นะครับคือพูดง่ายๆว่าเสมอไปกลับเลย นะคือแมนยูมีโอกาสชนะมากกว่าอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องระวังอาจจะยิงเขาไม่ได้ นะครับหลุดเสมอไปแล้วที่สำคัญ คนที่มาเยือนก็คือดีนเฮนเดอร์สันด้วยนะครับอดีตเด็กแมนยูเด็กเก่าแมนยูนะครับดีนเฮนเดอร์สันเจอทีมเก่าด้วยนะครับเกมนี้คริสตัลพาเลซ ไปเยือนแมนยูดูซิว่าจะเหนียวขนาดไหน นะครับ ก็มันก็มีสิทธิ์ลุ้นหมดอ่ะไม่มีเกมไหน ง่ายๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยว นักฟุตบอลทุกคนก็มีมือมีเท้ากันหมดมีขากันหมดนะครับแต่เพียงแต่ว่าฟอร์มการเล่นหรือว่า ศักยภาพหรือว่า เอ่อเรื่องแข้งขาเรื่องความฟิตความอะไรหรือว่าดวงด้วยอะไรเงี้ย จะมาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับมันอยู่ที่ตรงนี้มากกว่าผมว่า บางทีบางทีเล่นดีมากๆแต่ยิงไม่เข้าเลยไม่มีดวงเลยก็ไม่ชนะได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนเจนเจยุอีกเจนนี่ว่าใช้ อังเปาตัวตัวไกลลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย Daily Soccer ฟุตบอลรายวัน